ไพศาล
បាទ มาร่วมขบวนนะครับ วันนี้นะ
เขาไม่ได้เข้าประกวด โรงเรียนธม
เดี๋ยวให้มีสีสันนี่เว้ย อย่าหัวเราะ อย่าเพิ่งหัวเราะ เดี๋ยวไปถอดชุดก่อน มาแล้ว มาแล้ว นั่นแหละ อย่าเพิ่งขำ อย่าเพิ่งขำ เก็บขำไว้ก่อน ลำอะไรวะ ปลาเอ้ย นาสราดอ นาสราดอ
มาจากโรงเรียนบ้านบ่อนิลบูรณาการร่วมกับไพศาลพิทยาคมครับ นำโดยท่านผู้อำนวยการพัทรพงษ์ วงศ์ประโคน ท่านผู้อำนวยการอริยา
ถูกต้องค่ะ
ทำไมถึงพูด 10 ปีมีหนึ่งครั้งครับ ขบวนนี้ครับ เสียงปรบมือต้อนรับขบวนจากวัดพิณทอง
ค่ะ
10 ปีมีหนึ่งครั้งจริงๆครับ โอ้แต่ว่าขบวนปีนี้นี่ยิ่งใหญ่อลังการมากครับนำโดยท่านผู้นำทางฝ่ายศาสนาจักรครับท่านพระใบดีกาอธิพงษ์ยานิสโรครับเจ้าวาดวัดพินทองเจ้าคณะตำบลหนองบอนครับร่วมด้วยช่วยกันกับผู้นำฝ่ายปกครองท่านผู้ใหญ่ชลิตแก้วจันทร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่าน
ท่านสบตอิทธิกรเพิ่มปัญญา
ค่ะและในขบวนนะคะในส่วนของวัดบ้านพินทองหมู่ที่13ค่ะในปีนี้นะคะส่งมาร่วม5ขบวนค่ะ
ครับผม โอ้ยิ่งใหญ่มากครับขบวนแรกเป็น
ค่ะโดย ค่ะขบวนแรกเป็นขบวนเทิดพระเกียรติค่ะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ครับผมขอบคุณน้องๆทั้งสองท่านด้วยนะครับ เอาเชิญถ่ายรูปโอเคครับอาจจะเชิญท่านผู้เกียรติถ่ายรูปสักครู่หนึ่งใช่ไหม ไม่ใช่
ค่ะในขบวนแรกนะคะสื่อถึง ค่ะ แสดงสื่อถึงความจงรักภักดีค่ะของ กษัตริย์ค่ะผู้เป็นประมุขค่ะ
นี่ครับไพศาลพิทยาคมต้องแบ่งกำลังพลออกไปหลายส่วนเลยครับนี่
ใช่ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็มาร่วมกับชุมชนวัดพินทองอีกเช่นเดียวกันครับ
ใช่ค่ะแล้ว
ไพศาลพิทยาคมฝ่ายธรรมะ
ใช่ค่ะสืบสาน
ป้ายเลยท่านรองครับ
ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาค่ะ และรวมเข้าวัดฟังธรรมค่ะ
เมื่อสักครู่นี้คุณหมอมวลบอกว่าจะบวชใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมเจอผ้าไตรนะครับ ไปจองเลยครับไปจองอ๋อ ใครนะครับอ๋อบอกชี้มาพูดความภาษาผม พระไตรครับมีพระไตรยังว่างครับไปบูชาได้ครับผม
ค่ะพร้อมด้วยน้องๆหนูๆนะคะรณรงค์ค่ะในเรื่องของการแห่เทียนเข้าพรรษาสืบสานประเพณีค่ะ
และก็อีกหนึ่งในงานราชการครับน้องๆจากโรงเรียนบ้านหนองคูนพินทองนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับอยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลละเวียก็จริงครับแต่ว่านะครับในเขตบริการทางด้านของฝ่ายศาสนาครับเข้าวัดพินทองครับนี่คุณครูนะครับนำพาน้องๆนักเรียนนะครับมีฝากด้วย
ค่ะ
Hello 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 พูดได้แค่นี้นะครับพูดเยอะเดี๋ยวฝรั่งถามกลับนะครับคนที่สองครับเป็น